สวัสดีครับ วันนี้แอ๊ดพาลุยมาเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นครับ น้ำยาขนมเส้น น้ำยาไก่ เฮ็ดกินเอาเองครับ บ่ต้องนั่นดอก เดี๋ยวมื้อนี้ผมเฮ็ดกินเอาเอง แซ่บบ่แซ่บคือเจ้าของเฮ็ด เฮ็ดเองต้องกินเอง นี่แหละ น้ำยาไก่ มาครับ นี่คือขนมเส้น ข้าวปุ้น ขนมจีนนะครับ นี่ครับ คือจะเฮ็ดไปได้ อยู่ผู้เดียวจั่งใดก็ได้ครับ หลังจากครอบครัวเฮ็ดจั่งใดก็ได้เนาะ ให้ข้าวปุ้น น้ำยาข้าวปุ้น น้ำยาขนมจีน น้ำยาขนมเส้นอีสาน ขนมเส้นอีสานเว้า ครับผม นั่น สุดยอด <laughs> ครับ นี่เทน้ำยาใส่ โอ้ นี่ ผักครับ โอ้ น้ำยาเยอะ มื้อนี้ได้กินผู้เดียวครับผม กับข้าวแซ่บๆ ครอบครัว อยู่ผู้เดียวที่มันก็เฮ็ดจั่งใดก็ได้นะครับ โอ้ แซ่บครับ เฮ็ดกินเอง พี่น้องเอ้ย ทำกินเองมันแซ่บ ข้าวปุ้นนะครับ ข้าวปุ้น ข้าวขนมเส้น น้ำยาเยอะแยะ น้ำยาไก่นี่แหละครับ สุดยอดครับ ทำกินเองครับผม นี่แหละครับ ชีวิตคน ข้อยเป็นคนหาอยู่หากินจั่งซี้ละ ครอบครัวแหน่ ทำครัวเฮ็ดเอาเอง นี่ ครับผม ครับ อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว พร้อมกินแล้ว เดี๋ยวนี้ขอไปกินก่อนนะครับ ขอเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ติดตามแอ๊ดพาลุย